พ่อ
อะไรนะ
หมาตาย
ต้นไม้ตุย
จะตุย
<laughs> ต้นไม้จะตุย เก็บนี้เหรอ
เออ
อ่าดูดิ เก็บดิอ่ะเก็บยังไง
มาเย
เก็บนี้เหรอลูก
ได้
เก็บเอาเก็บใบไม้ออก
ได้ไหม เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่เนี่ย
<laughs>
หมาตายโอ้
นะแล้วเราอยู่
ยบ้าตุย
เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
จวนค่ะ
อยู่ที่สวนไหนก็ไม่เห็นหน้ากล้องเลย เออ
ได้ก่อน
สวนใคร
อปอค่ะมุดใจค่ะ
สวนสวนของใคร สวนของใคร
อปอย
สวนของปอย
พ่อด้วย
สวนของพ่อด้วย
ใช่
อ่ะไปไปไป
แม่ด้วย
ไปไปดูสวนไปดูสวนพาพาพาไปดูสวนลูก
ไหน
มีอันนี้ต้นอะไร
ไหน ต้นไม้
ต้นไม้ <laughs> ต้นไม้
เฮ้ย
เรียกว่าต้นตั้งโอลูกต้นตั้งโออ่ะอ่ะดูสิสวยไหม
เฮ้ยโอ้ ค่ะ
บอกขอบคุณ เอฟ ซี สิลูกที่กดติดตามนะคะ
ค่ะ จำนะคะ ตุ๊ตุ๊ พ่อ
อะไรนะ
หมาตาย
ต้นไม้ตุย